สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันจะพามาดูวิธีการปูกระเบื้องและค่าแรงช่างคิดตารางเมตรละเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่น้องซันปันงานสร้างนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการปูกระเบื้องและตัดกระเบื้องกันค่ะ กระเบื้องที่ใช้ปูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ ราคากระเบื้องนะคะก็จะอยู่ที่กล่องละ 179 บาทค่ะ ก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกของไดนาสตี้นะคะ ส่วนปูนที่ใช้ในการปูกระเบื้องนะคะ เราจะใช้ปูนอินทรีเขียวค่ะ ส่วนผสมของปูนนะคะ ก็จะใช้ปูน 1 ส่วน และทราย 2 ส่วนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการวัดและตัดขนาดของกระเบื้องค่ะ เนื่องจากกระเบื้องมีความแข็งแต่มีความเปราะบางนะคะ การตัดกระเบื้องต้องตัดด้วยความระมัดระวังค่ะ ปัญหาที่ช่างเจอส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นขนาดของกระเบื้องที่ไม่เท่ากันค่ะ ก็จะมีขนาดที่ต่างกัน 2-3 มิลนะคะ ในแต่ละแผ่น และบางแผ่นก็จะมีลักษณะที่โก่งงอนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของช่างนะคะ ช่างก็จะทำการคัดกระเบื้องที่มีขนาดไม่เท่ากันออกจากเพื่อนก่อนนะคะ และอีกปัญหาที่ช่างเจอหลังจากที่ทำการปูกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นปัญหากระเบื้องร่อนค่ะที่เกิดจากช่างอาจจะใส่ปูนไม่เต็มนะคะสำหรับค่าแรงช่างในการปูกระเบื้องนะคะ ช่างก็จะคิดเป็นตารางเมตรค่ะ ก็จะตกตารางเมตรละ 100 ถึง 150 บาทนะคะ ส่วนการปูกระเบื้องห้องน้ำช่างก็จะคิดเริ่มต้นอยู่ที่ตารางเมตรละ 150 บาทค่ะ หรือบางช่างก็อาจจะเหมาเป็นห้องนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ห้องละ 5,000 ถึง 7,000 บาทค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ